เมืองศรีเทพอยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากอำเภอวิเชียรบุรีประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่เศษ มีกำแพงเมืองที่ก่อด้วยดินล้อมรอบ และมีคูเมืองนอกกำแพง มีประตูเมืองทั้งสี่ทิศ ภายในเมืองมีปรางสมัยลพบุรีอยู่สององค์ เรียกว่าปรางองค์พี่และปรางองค์น้อง ทางทิศเหนือนอกกำแพงออกไปมีสระน้ำสองแห่ง ชื่อสระแก้วและสระขวัญ ในสมัยก่อนเมืองศรีเทพต้องส่งสวยน้ำจากสระทั้งสองนี้ เพื่อนำไปใช้ทำน้ำพิพัฒน์สัตยา เพราะถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ศรีเทพคือเมืองโบราณที่โดดเด่นในฐานะเมืองสำคัญในอดีต และในฐานะเส้นทางเชื่อมโยงการค้าและวัฒนธรรมตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์ของอุษาคเนย์ได้เริ่มต้นขึ้น สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงความสามารถในการเลือกทำเลที่ตั้งเหมาะสมในการเชื่อมโยงวัฒนธรรม การรวมกลุ่ม การจำหน่ายและการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกิจการภายใน และภูมิภาคที่เติบโตมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ โดยวัฒนธรรมทวารวดีและวัฒนธรรมขอมโบราณ จากสังคมเกษตรกรรมลุ่มแม่น้ำป่าสักในช่วงปลายก่อนประวัติศาสตร์ สองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปี นี่คือการที่มนุษย์มีปัญญาพิจารณาเลือกทำเลที่เหมาะสม ในการสร้างสังคมที่สามารถควบคุมเส้นทางธรรมชาติให้ผ่านเทือกเขาเพชรบูรณ์เปรียบเหมือนประตูที่เชื่อมระหว่างแผ่นดินตะวันออกที่ราบภาคกลางกับแผ่นดินที่ราบสูงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และอาจรวมเอาพื้นที่บางส่วนทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของอุษาคเนย์ด้วยศรีเทพเป็นเมืองศูนย์กลางวัฒนธรรมทวารวดีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่หกและเป็นหนึ่งในชุมชนแรกๆในประเทศไทยที่ติดต่อกับอินเดียปรากฏหลักฐานในศิลาจารึก K เก้าเจ็ดแปด หรือจารึกบ้านวังไผ่ซึ่งเขียนเป็นภาษาสันสกฤตด้วยอักษรปัลลวะเมื่อราวพุทธศตวรรษที่หกศรีเทพจึงได้รับการพัฒนาขึ้นเป็นรัฐในยุคแรกพร้อมๆกับรัฐอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในยุคแรกเช่นฟูนันเจนละและศรีเกษตรชาร์ลไฮแฮมรายงานจารึกทวารวดีสมัยศตวรรษที่เจ็ดจากเมืองศรีเทพว่าในปีพ.ศ.กษัตริย์ผู้เป็นหลานชายของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นโอรสของพฤติเวนทรวรมันและเป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างพระวรมันผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือผู้ทรงคุณธรรมผู้ทรงฤทธิ์เป็นที่คลั่นคล้ามของศัตรูเป็นผู้จารึกไว้เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติรูน้ำล้อมรอบพื้นที่ เจ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรในขณะที่เขาคลังมีโครงสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่หกถึงศตวรรษที่เจ็ดการค้นคว้าวิชาการด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ศิลปะในเมืองนี้โดยนักวิชาการชาวไทยและชาวต่างประเทศเช่นศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล ดอกเตอร์เฮจี คอริตเวล และศาสตราจารย์จอห์นบรอยเซริเยและชาร์ลส์แฟรงกินวันเดอร์ฟอร์ดไฮแฮม ภูมิทัศน์ทางกายภาพของเมืองโบราณศรีเทพมีคูน้ำและเชิงเทินล้อมรอบแบ่งได้เป็นสองเขตคือเขตชั้นในและเขตชั้นนอกบนพื้นที่ สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรเขตในมีพื้นที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตารางกิโลเมตรผังเมืองค่อนข้างกลมมีภูมิประเทศเป็นที่ราบรูปคลื่นมีโบราณสถาน สี่สิบแปด แห่งกระจายออกไปและเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธและฮินดูเป็นศิลปะที่ได้รับอิทธิพลจากทวารวดีพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก และขอมโบราณพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด โบราณสถานสำคัญตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางแต่อยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองเล็กน้อยเช่นเขากลางในปรางศรีเทพและปรางสองพี่น้องนอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำโบราณขนาดใหญ่และเล็กกว่า เจ็ดสิบ แห่งในเขตเมืองชั้นนอกอยู่ทางทิศตะวันออกของเขตชั้นในบนที่ดิน สองจุดแปดสาม ตารางกิโลเมตรผังเมืองค่อนข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนพบโบราณสถาน หกสิบสี่ แห่งในบริเวณนี้ประกอบด้วยสระน้ำโบราณจำนวนมากนอกจากนี้ยังมีการสำรวจโบราณสถานอีก ห้าสิบ แห่งออกจากเขตคูเมืองและเชิงเทินโดยเฉพาะที่สำคัญอยู่ทางทิศเหนือของเมืองเช่นเขาคลังนอกปรางฤาษีกลุ่มเขาคลังสระแก้วและสระแก้วสระน้ำโบราณขนาดใหญ่อีกด้านทางทิศตะวันตกคือเขาถมอรัตน์และถ้ำซึ่งมีลักษณะเฉพาะภูเขาหินปูนขนาดใหญ่อยู่ห่างจากเขตรอบนอกเมืองไป สิบห้า กิโลเมตรเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการเดินทางหลักตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์และเป็นแหล่งเครื่องมือและสร้อยข้อมือหินที่สำคัญต่อมาในสมัยทวารวดีได้มีการดัดแปลงถ้ำหินปูนทางทิศตะวันออกของภูเขาด้านตะวันตกให้เป็นศาสนสถานในนิกายมหายานระบุว่ามีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ โบราณวัตถุที่ค้นพบและบางชิ้นจัดแสดงอยู่ที่ต่างประเทศแผ่นทองคำดุนรูปพระโพธิสัตว์เมตไตรยะพระกฤษณะโควัฒนะพระวิษณุพระสุริยเทพเศียรพระสุริยเทพ พระพุทธรูปยืนหินสีเขียวเศียรพระพุทธรูปพระพิมพ์ดินเผาเสมาธรรมจักรจารึกและโบราณวัตถุอื่นๆอีกหลายรายการ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมืองโบราณศรีเทพได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมที่สำคัญของชาติภายใต้การจัดการรูปแบบอุทยานประวัติศาสตร์ในกำกับของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพสำนักศิลปากรที่สี่ลพบุรี กรมศิลปากรได้ดำเนินการเสนอแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเมืองโบราณศรีเทพเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมคิดว่าเมืองโบราณศรีเทพจะได้รับการขึ้นมรดกโลกแน่นอนรอฟังอย่างเป็นทางการพร้อมกันเดือนกันยายนนี้ พนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรกล่าว